สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณเจครับผม
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าหุ้นครับ
ครับผมนะ อี พี ที่สามสิบแล้วนะครับเรียกว่าเป็น อี พี ที่แบบแหมต้องบอกเลยว่าสามสิบนี่ยังแจ๋วนะบอกว่าแหมถ้าเป็นเปรียบดังมะพร้าวแล้วบอกว่ากำลัง
อืม อืม
ข้นคลักกันเลยทีเดียวตรงจุดนี้ครับผม
ใช่ประเด็นที่วันนี้เราคุยกันนะแบบเป็นประเด็นที่แบบว่าทุกคนต้องติดตามเลยก็เรื่องของการขุดเหมือง บิตคอยน์ที่แบบมีหลายๆคนมองว่าเนี่ยเฮ้ยตัวไหนตัวจริงหุ้นตัวไหนเป็นตัวจริงสำหรับในตัวธุรกิจนี้แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องในวันนี้นะฮะแนะนำตัวก่อนครับอยู่กับผมเจไตรพันธ์สุวรรณปุระครับจากเช็คหุ้นครับ
ครับผมผมประสิทธิ์กรโชคอนันต์ครับจากสำนักข่าว HOONINSIDE ครับผม
อ่าแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีอย่างกันกุลเอนจิเนียริ่งครับ
ครับผมนะชโยกรุ๊ปครับผมตรงจุดนี้ครับผม
พี่ประสิทธิ์ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องในวันนี้เรามาคุยในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจไทยกันก่อนสักนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้เองในเรื่องของฟันโฟลต่างชาติเนี่ยล่าสุดเองเนี่ยก็เข้าในไทยมาแล้วกว่า หกหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาทเลยนะฮะ ก็ยังเป็นกลุ่มที่แบบเป็นเซ็ตห้าสิบที่ยังเข้ามาตาม เรื่อยๆเลยก็คือในเรื่องของกลุ่มของธนาคารพาณิชย์แบงก์พาณิชย์ไทยเองแล้วก็กลุ่มค้าปลีกซึ่งวันนี้เองฟันโฟพวกนี้ต่างชาติเนี่ยก็ทยอยซื้อเข้าอย่างต่อเนื่องเลยพี่ประสิทธิ์
ใช่ครับผมน่าเรียกว่าต่างชาติหรือว่าฟันโฟเนี่ยมากันแบบว่า ไหลเข้ามารัวๆนะแต่ในขณะเดียวกันนะครับในส่วนของสถาบันอย่างกองทุนก็ขายรัวๆออกมาเช่นกันนะเหมือนกับจะทิ้งแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนขอไปแบบไปอยู่กับอะไรนะเออไปอยู่กับใครบางคนหรือเปล่าในจุดนี้
ครับ อืม อืม ฮะ อะไรนะเดียลองเหรอ
<laughs> จะจะเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนสัญชาติหรือเปล่ากองทุนบ้านเรานี่นะไม่รักประเทศหรือไงไม่รักหุ้นไทยหรืออย่างไรยังแบบขายเอาขายเอาจริงๆอยู่เนี่ย
เออ อืมนอกจากกองทุนแล้วเนี่ยภาพที่ต้องติดตามกันต่อคือเรื่องของ อ่าตลาดทองคำ ในประเทศไทยด้วยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยภาพต่างประเทศกำลังกำลังดุเดือดเลยนะเรื่องระหว่างของสงครามรัสเซียและยูเครนที่กำลังเข้ามาดุดุเดือดมากๆเลยตอนนี้ทำให้ราคาทองคำเนี่ยหลายๆโบรกหลายๆกองทุนเนี่ยก็มองว่าเนี่ยโอกาสที่จะมี upside ในการขึ้นราคาทองคำแตะอยู่ที่อีก สองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยต่อบาททองคำเนี่ยน่าจะมีให้เห็นในช่วงเร็วๆนี้ด้วยนะเพราะว่าถึงแม้ว่าอยู่ทางทางยูเครนเองหรือทางรัสเซียเองเขาบอกว่าเริ่มที่จะมีการผ่อนคลายในเชิงของ กลยุทธ์ยุทธวิธีแล้ว แต่ในเรื่องของราคาน้ำมันดิบเนี่ยก็จะเป็นปัญหาอยู่ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าอาจจะเกิดเงินเฟ้อได้ในช่วงนี้ก็เลยต้องเก็บสินทรัพย์เสี่ยงที่สำคัญก็คือทองคำนั่นเองครับ
ครับผมเห็นว่าทองคำนี่ยังอยู่ในระดับต้องบอกว่า สูงเนาะพูดง่ายๆนะเรื่องของรัสเซียจะบุกยูเครนก็ผมว่าทางฝั่งของอเมริกาก็ไม่ไว้วางใจด้วยว่าจับตาแบบว่า
อือฮึ
ทุกฝีก้าวนะแม้จะมีการการถอนกำลังเป็นบางส่วนอย่างนี้อย่างนี้แต่เขาแบบ
อือ ครับ
เขาไม่มั่นใจเอางี้ด้วยกันตรงจุดนี้เรียกว่าเรื่องของความตึงเครียดหรือการจับตามองความกังวลเรื่องของรัสเซียจะบุกยูเครนนี่ก็ยังมีอย่างต่อเนื่องทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังอยู่ในระดับ
ครับ อือฮึ ครับ
สูงตรงจุดนี้ครับผม
อืม ใช่อ่ะในถ้าเกิดพูดถึงในในประเทศเองก็ในเรื่องของราคาน้ำมันดิบที่มันแพงแล้วช่วงนี้เราเองต้องคะแนนโฟกัสในเรื่องของรถไฟฟ้า อี วี มากขึ้นด้วยนะพี่ประสิทธิ์เพราะว่า ล่าสุดเนี่ยกรมสรรพสามิตก็ออกมาบอกแล้วเนี่ยทางครมเขาเคาะแล้วว่าจะมีการปรับลด ราคาอันนี้สรรพสามิตในเรื่องของการนำเข้ารถ อี วี ไฟฟ้าเนี่ย ถึงศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะพี่หรือว่ามีส่วนลดให้ประมาณแสนสองสองแสนบาทอืม
นะถือว่าเป็นการเรียกว่ามติครมก็ถือว่านะเรียกว่ามาตามนัด เสียทีนะเรียกว่าก็สนับสนุนนะพูดง่ายๆให้มีการใช้รถ
อืม อ่า
อี วี เนี่ยเพิ่มมากขึ้นจุดนี้ก็ถือเป็นเทรนด์ที่ดีนะผมเชื่อว่าได้หลายค่าย
อืม
คงมีการขยับเนื้อขยับตัวพูดว่าแหมได้เราจะได้ได้จะได้เห็นในช่วงของครึ่งปีหลังเนาะพูดง่าย
อืมใช่ใช่ใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ๆคงมีหลากหลายรุ่นอะมามาขายในประเทศไทย
โอ้สุดท้ายแล้วมันจะสนับสนุนจริงสนับสนุนปลอมเราก็ไม่รู้นะก็ต้องรอดูต่อไปเพราะว่า เพราะกลัวกลัวกลัวเรื่องเดียวแล้วราคารถมันจะอัพราคาสูงขึ้นไง พอมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้อีกก็มันถึงว่าต้องทำราคาเพิ่มขึ้นอ่ะอืม
ครับผมมันก็ต้องจับตามองนะผมเชื่อว่าพอเรื่องของการแข่งขันแล้วผมเชื่อว่ากลไกของการแข่งขันที่แบบว่า
ครับ
ตรงจุดนี้จะทำให้ราคาผมว่าราคามันจะสอดคล้องกับความเป็นจริงอะนะคุณเจน
อืมใช่ใช่ใช่ครับ มาเรามาเข้าเรื่องประเด็น ร้อนของเราเลยดีกว่าวันนี้ว่าเอ้ยในเรื่องของบิตคอยในเรื่องของการขุดเหมืองของแต่ละบริษัทจดทะเบียนไทยเนี่ยที่ตอนนี้โอ้โหหลายๆที่เนี่ยเริ่มที่มีการลงทุนแล้วก็สั่งซื้อเครื่องขุดเหมืองมาเนี่ยตรงนี้พี่ประสิทธิ์มีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจครับ
ครับผมนะเรียกว่าต้องบอกเลยว่าตัวที่ร้อนแรงที่สุดนะต้องบอกเลยเป็นตัวของซิก้าเนาะเรียกว่าราคาหุ้นนี่จากห้าบาทมาทะยานกว่า
อืม
โอ้โหต้องบอกเลยว่านะสิบสี่ สิบห้าบาทก็ไม่น่าเชื่อนะใช้ระยะเวลาไม่นานนักเพียงแค่เรื่องของเฮ้ยเขาประกาศว่าจะเป็นของสายขุดเหรียญนะพูดง่ายๆนะครับตรงจุดนี้นะครับแต่ว่าราคาหุ้นบอกว่าโอ้ร้อนแรงนะคงไม่ใช่แค่ร้อนแรงเพียงแค่ตัวเดียวนะจะมีตัวของ
ครับ อืม อืม ใช่ โอ้โห อืม
ยู พี เอ ด้วย ยู ป้า ด้วยนะครับก็มีความ
ใช่
ร้อนแรงเช่นเดียวกันนะรวมถึง อี ซี เอฟ รวมถึง
อี ซี เอฟ
ต้องบอกถ้าเป็นรุ่นพี่นะพี่ใหญ่ถ้าบอกว่ารุ่นหุ้นรุ่นพี่นะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหุ้นของ
เอเจ
เจ ที เอส นะเรียกว่าขับเคลื่อนราคาต้องบอกเลยว่าโอ้โหออกมาอย่างร้อนแรงนะเรียกว่าเพิ่มขึ้นแบบว่าหลายพันเปอร์เซ็นต์แม้ว่าตลาดหลักทรัพย์จะจับเข้าสู่มาตรการการกำกับดูแลแล้วอะไรแล้วแต่ราคาก็บอกว่าโอ้โหราคาเขาแบบว่าวิ่งตัวปลิวอ่ะพูดง่ายๆนะครับจุดนี้ถือว่าเป็น
อืม
หุ้นของผู้นำในส่วนของสาย
อืม
สายขุดแล้วกันนะตรงจุดนี้
ใช่ มันจะวิ่งขึ้นร้อนแรงได้แน่ๆ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็ออกการแถลงข่าวมาที่เรียบร้อยแล้วนะว่าจะมีการลงทุนอีกประมาณ สามพันสามร้อย ล้านบาทสำหรับในการซื้อเครื่องขุดเนี่ย รวมแล้วทั้งสิ้นวันนี้เนี่ยเขาจะมีเครื่องขุดอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย เครื่องเลยนะพี่
ครับผมนะ
ก็เป็นไปตามกลไกอะ fundamental นะ ปัจจัยพื้นฐานปกติ อืม แต่ว่ามันอาจจะร้อนแรง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเก็งกำไรเกิดขึ้น
ใช่ครับผมเรียกว่าการที่ราคาของหุ้นสายขุดเหรียญนะต้องบอกเลยว่าที่ขึ้นมาแบบว่าแรงๆนะต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องของการเก็งกำไรร้อนๆด้วยว่าเอาอนาคตมาใช้นะส่วนตัวเลขนะจากรายได้จากสายขุดเนี่ยจากเหมืองเนี่ยมันจะมากน้อยแค่ไหนนะผมเชื่อว่า
อืม เออใช่
นักลงทุนก็ต้องมานั่งติดตามดูจากงบการเงินนี่แหละพูดง่ายๆอันนี้จะเป็นตัว บ่งชี้สำคัญนะว่า
อืม
ตัวไหนของปลอมตัวไหนของแท้ของจริงของเทียม
อืม อืม
เรามาดูกันตรงนั้นแหละตรงจุดนี้ถ้าเกิดว่าตลาดหลักทรัพย์กังวลใจนะหรือว่ากลตแบบเอ้ย
อืม
นงเน่งนงเน่งนะเรียกว่า เฮ้ยผมไม่เชื่อคุณ ผมว่าจัดกำลังพลนะครับไปดูที่ว่ามันมีเครื่องตั้งอยู่จริงไหม
อืม จริงหรือเปล่า
เครื่องอยู่ตรงไหนมันเป็นยังไงเฮ้ยตรงนี้ผมว่านะ ต้องต้องตรวจสอบนะครับอย่าลืมว่าเรื่องของการลวงโลกในตลาดทุนนะครับเรียกว่าเกิดขึ้นต่างๆมากมายนะครับซึ่ง
อาใช่ อืม ใช่
เราก็ไม่รู้หรอกว่าให้เข้าไปลงทุน ได้เห็นสภาพความเป็นจริงนี้มันเป็นยังไงหรือเพียงแค่
เออ ๆ ๆ ๆ
มันของปลอมด้วยยิ่งอยู่ยิ่งอยู่ในเมืองนอกเมืองนามันในที่แบบ
หรือ หรือว่าลมปากหรือเปล่าลมปากหรือเปล่าเออ
อ่าใช่อันนี้ผมว่าได้เรียกว่าจากกำลังพลทั้งส่วนหนึ่งก็ได้เป็นหน่วยรบแล้วกันหน่วยจู่โจม
อืม
เฮ้ยบุกเยี่ยมโรงงานบุกไปดูเหมืองนี่มันทำจริงไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเราจะได้เห็นแบบอ๋อของจริงเว้ย
อืม เออ ใช่
นะถ้าเกิดไม่สะดวกเลยถ่ายทอดสดเลยบริษัทคุณต้องถ่ายทอดนะให้
อืม
investor เห็นนะในเมื่อจัด
อะฮะ
opp day ได้จัดเลยนะถ่ายทำแบบดูเหมืองเลยเหมืองของแท้เป็นยังไงล่ะพูดง่ายๆนะถือเป็นการ
อืม เออ เออถ้าเกิดว่ามี บจ. ถ้ามี บจ. ดูอยู่นะ บอกว่าติดต่อเรามาเลยว่าพาไปดูเหมือง เราจะไปดูด้วย อา เอาดิ อืม
อ่านะเราจะไปเยี่ยมชมด้วยนะพูดยังไงนะเราคุยข่าวเล่าหุ้นนะถือว่าขออาสาแล้วกันนะเป็นเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะเรียกว่าในส่วนที่ว่าจะพาไปเยี่ยมชมไปดูเครื่องนี้ว่าเอ๊ะว่าเครื่องเนี่ยมันติดตั้งจริงไหมสภาพหน้าตามันเป็นยังไงนะครับมันมันมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหรอเอออีกสามเดือน
อือฮึ อืม อืม ครับ
ว่าการนู่นนี่นั่นว่าจนแบบว่าเฮ้ยมัน
ครับ
ก็ต้องก็ต้องเข้าใจนะเรื่องมันเป็นเรื่องของของธุรกิจใหม่แล้วกันนะบ้านเรายังไม่
อืม อืม
ธีมนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับเหมือนกับพวกของกัญชงกัญชาเนี่ยพูดง่ายๆ
ใช่ ใช่และที่สำคัญอย่างที่พี่ประสิทธิ์บอกคือต้องดูบรรทัดสุดท้ายด้วยผลประกอบการงบการเงินออกมานี่มันจะออกมาเป็นยังไงหลังจากที่เขาบอกโอ้โหลงทุนไปเยอะมากมายหลายพันล้านมันจะมีกำไรมากขึ้นเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นกำไรพิเศษเพิ่มขึ้นอีกมากน้อยแค่ไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ
ครับผมนะประเด็นนี้ผมเชื่อว่านะในเมื่อเราเราตั้งตั้งธงเลยเนาะแบบไม่ ไม่ไว้วางใจนะเพราะเมื่อไม่ไว้วางใจก็ต้องมาแบบว่าเฮ้ยถ้าจะวางใจเราก็ต้องไปดูด้วยว่าของจริงเนี่ยที่เขาประกาศว่าเขาจะทำกี่เครื่องมีเออมีความคืบหน้า
อืม อืม อืม
เป็นอย่างไรบางทีเราประกาศเขาทำอยู่แล้วนะสองร้อยเครื่องร้อยห้าสิบเครื่องเอาไหนอ่ะของจริงมันเป็นยังไงมันอยู่ตรงไหนเหรอ
อืม
ไม่มีใครรู้นะฮะผมเชื่อว่าตลาดทรัพย์ก็ไม่รู้ก็ฟังจากตลาดทางบจก็
อ่า อ่า
exit มาก็ว่าไปตาม exit นั่นแหละนะผมว่า
อืม
ถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วต้องไปดูด้วยว่าของจริงมันเป็นยังไง
นะของจริงเป็นยังไงต้องติดตามและที่สำคัญต้องติดตามพวกเราด้วยนะทั้งฝั่งของหุ้น Insight
ครับผมมาทางเช็คหุ้นนะครับผมจุดนี้ครับผม
เพราะเราจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุน หรือการที่ว่าต้องไปขุดคุยหาข้อมูลคำตอบมาจากผู้บริหาร มาพี่ประสิทธิ์เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นที่ไหนอะไรยังไงเราต้องติดตามชมกันต่อไปแต่ว่าผมมีทิ้งท้ายอีกสักนิดนึงครับในเรื่องของตัวหุ้นที่จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในเร็วๆนี้มีอยู่ประมาณ สองสามตัว
อืม
มาแชร์แบ่งปันให้กับนักทุนกันสักนิดนึงดีกว่าก็จะมีอันดับแรกเลยนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะฮะจะเป็นหุ้นของ Delta ที่เขาจะจ่ายปันผลที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบ ตังค์นะครับขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับต่อไปนะฮะเป็นตัวของ ดี ซี ซี นี่เขาบอกเขากำไรเนี่ยโตถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยเขาก็เลยจ่ายปันผลอีก สี่จุดห้า สตางค์ ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ห้า เมษายนและตัวสุดท้ายนะครับคือ วี จี ไอ ก็คือตัวโฆษณาสื่อประจำพันธ์เนี่ยจะขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์หลังจากที่แบบโอ้โหบอกว่ารายได้โตถึง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ทำให้นะแฟนคลับของ วี จี ไอ ในเรื่องของกลุ่มสื่อโฆษณาต่างๆเนี่ย สามารถเก็งกำไรได้ในช่วงของการขึ้น เอ็กซ์ ดี นะครับ
ครับผมเรียกว่าการ เอ็กซ์ ดี แต่ละครั้งนะเดี๋ยวทำให้ทาง เอ็กซ์ ดี เราเครื่องหมายขึ้นราคามักจะลง นะครับก็แต่ถ้าอยากเป็นสายปันผลถ้าอยากจะได้เงินปันผลก็ต้องซื้อก่อนวันที่เครื่องหมายเอ็กซ์
ครับ อืม
ดี จะขึ้นตรงจุดนั้นครับผม
ใช่ครับนี่ก็เป็นเกมหุ้นนะครับที่เรานำมาฝากกันให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน ครั้งหน้าจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกนะฮะสำหรับใน อี พี นี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับทั้งฝั่งของหุ้น Insight ครับ
ครับผมก็ทางเช็คหุ้นนะครับผมนะสั่นกระดิ่งก็ได้แบบว่ารัวๆกันไปเลยครับผมในจุดนี้ครับผม
ครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ